กัตที่สวม Berserker Armor สามารถเอาชนะ God Hand ได้หรือไม่ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อย อยากรู้แล้ว โอ้โห มันคันไม่ไหวแล้วกูอยากจะกอทุกวินาที ผมเฉลยให้เลยแล้วกันนะครับ ว่ากัตไม่สามารถเอาชนะ God Hand ได้ อ่าอ่ะใครที่อยากรู้แค่นี้ก็สามารถปิดคลิปได้เลยนะครับ หวังว่าคุณจะชอบกันนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากรู้ว่าทำไมล่ะ เหตุผลมันคืออะไร กัตก็อัปเกรดตัวเองมาเยอะขนาดนี้แล้วนะ ทำไมกัตถึงไม่สามารถเอาชนะ God Hand ได้ล่ะ อ่ะ ถ้าใครอยากรู้นะครับ มา เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟัง เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า Berserker Armor ที่กัตสวมใส่เนี่ย มันคืออะไร Berserker Armor หรือชื่อไทยคือชุดเกราะนักรบคลั่ง ถูกสร้างโดยคนแคระนะครับ มีนามว่าฮานา และผู้สวมใส่ชุดเกราะ Berserker Armor คนก่อนนี้ ก็คืออัศวินกะโหลกนั่นเองนะครับ อ่า เราก็จะพอรู้ประวัติของเขาอยู่แล้วนะครับว่าอัศวินกะโหลกเนี่ยเป็นบุคคลลึกลับที่น่าจะเป็นกษัตริย์ประเทศประเทศหนึ่ง อ่า ขอไปเปรยไว้ก่อนนะครับ แล้วในช่วงชีวิตสุดท้ายของเขา เขาได้หลุดไปอยู่ในคลาด เหมือนกับกัตเป๊ะๆเลย และเขาก็ได้เสียชีวิตลงในคลาดนั้น คาชุด Berserker Armor เลยนะครับ อืม นั่นแหละชุดของ Berserker Armor นี้ก็เลยสืบทอดต่อมายังกัตนะครับ ผ่านฟอร่าเนาะ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของผู้ใช้คนก่อนและก็ผู้สร้าง อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูดีกว่าว่าไอชุดเกราะนักรบคลั่งอันเนี้ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ความสามารถมันคืออะไรทำไมบางคนถึงเข้าใจผิดว่ามันเป็นชุดเกราะวิเศษที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ทุกตัวขนาดนั้น ซึ่งไอความเข้าใจผิดอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มมาจากใครนะครับ เออ ก็เดี๋ยวมาอธิบายความสามารถของชุดเกราะนี้กันก่อนนะครับ ชุดเกราะ Berserker Armor จะเป็นชุดเกราะที่จะดึงศักยภาพของผู้ใช้ออกมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตลอดเวลา อ่ะ ถ้าพูดกันแค่นี้ก็อาจจะมึนๆกันอยู่นะครับ ก็ขออธิบายเพิ่มเติมเหมือนกันว่า ปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาขนาดนั้น เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเหมือนต้องถูกฝืนตลอดเวลานึกออกไหมฮะ พลังที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเนี่ยมันจะนำมาสู่ข้อเสียให้กับร่างกายมหาศาล โดยปกติแล้วเนี่ยสมองของคนเราจะก็จะแบบล็อกพลังตรงนี้ไว้ อ่า ให้นึกถึง feel แบบอะดรีนาลีนหลั่งตอนแบบพลังฉุกเฉินตอนไฟไหม้อะไรเงี้ย แบบเฮ้ยอยู่ๆก็มีแรงเยอะ ยกตู้เย็นได้ ยกอะไรได้นึกออกไหมเออจะเป็นอย่างนั้น แต่หลังจากที่ช่วงอะดรีนาลีนมันหมดแล้วเนี่ยหรืออะไรสักอย่างหมดแล้วเนี่ยเราก็จะแบบปวดร้าวร่างกายไปทั้งร่างเลย เพราะว่าเราฝืนใช้พลังอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเต็มที่นึกออกไหมมันจะได้ feel แบบนั้นเลยฮะ เปรียบเทียบแบบนี้น่าจะเห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้ว Berserker Armor เนี่ยมันดึงออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาขนาดนั้นน่ะแปลว่าผู้ใช้เนี่ยหนึ่งและต้องฝืนร่างกายตัวเองตลอดเวลา สอง ชุดเกราะนี้จะนำความรู้สึกด้านลบของคนคนนั้นนะครับ ออกมาอ่ามากขึ้นกว่าปกติ ความเศร้า ความโกรธ ความแค้น มันจะแบบทวีคูณมากกว่ายามยามปกติมากเลยนะครับ ส่งผลให้อ่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยสติของผู้ใช้เนี่ยจะถูกกลืนกินโดยชุดเกราะเองนะครับ แล้วทำให้ต่อสู้อย่างบ้าเลือดตลอดเวลา เออ ต่อมานะครับ ชุดเกราะ Berserker Armor มันจะทำให้ผู้สวมใส่ลืมความเจ็บปวดของผู้สวมใส่ทิ้งไปนะครับ จริง ๆ จะเรียกว่า ลืมก็อาจจะไม่ถูกนักนะครับ คือเรายังรู้สึกเจ็บอยู่ ผู้ใส่ยังสามารถรู้สึกเจ็บได้อยู่ แต่ชุดเกราะจะทำให้เราเมินความเจ็บปวดนั้นทิ้งเลย ปิดทิ้งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือเราเจ็บเจียนตายแค่ไหน ผู้สวมใส่ของชุดเกราะ Berserker Armor จะรู้สึกว่าแล้วไง เจ็บแค่นี้แล้วไงวะ ไม่เป็นปัญหา เรายังสามารถต่อสู้ได้ต่อ อ่า อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แถมชุดเกราะชุดนี้มันยังสามารถรักษาผู้ใช้ได้ด้วยนะครับ อ่า แต่อย่าคิดว่ามันว่ามันสามารถรักษาผู้ใช้ได้แบบ โอ้โห เฮ้ย healing โอ้โห สมบูรณ์แบบ โอ้โห แบบเปิดออกมาไม่มีแผลเลย ผิดนะครับ รักษาผู้ใช้ของมันเนี่ย จริงๆจะใช้คำว่ารักษาเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกนักนะครับ เรียกว่า เรียกว่าอะไรดีวะ อ่า ปฐมพยาบาลแบบหยาบๆแล้วกันนะครับ หยาบมาก หยาบแบบ หยาบแบบไอสัตว์ไอควยเลยก็ว่าได้นะครับ หยาบแบบขนาดไหน คือยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตอนที่กัตใช้ชุดเกราะ Berserker Armor ครั้งแรกนะครับ แขนกัตได้หักในตอนที่สู้กับกรุนเบล แขนกัตเนี่ยหักแบบ บิดรอบเลยนะ ทั้งขาทั้งแขนแล้วบิดรอบนี้เลยนะครับ แต่ Berserker Armor สามารถทำให้แขนเนี่ยรึบ กลับมาเป็นสภาพปกติได้ โดยการใช้หนามที่อยู่ในชุดเกราะนะครับทำการทิ่มกระดูก อย่างนี้อย่างนี้เลยนะ เออทำให้กระดูกที่หักเนี่ย มันกลับมาสมานกันชั่วคราว ไม่ได้สมานหรอก คือชุดเกราะมันไปยึดไว้อะนึกออกไหมชุดเกราะมันเอาเหมือนเอาเหล็กไปทิ่มไปทิ่มเนื้อเราอะนึกออกปะเออ ให้มันกลับมายึดเป็นเป็นสภาพที่จะสามารถต่อสู้ได้ต่อไป เออ แล้วอย่างที่ผมบอก มันเอาเกราะทิ่มนะครับ มันเอาเกราะทิ่มกระดูกยิกๆอย่างเงี้ย เพื่อดามแขนเราอะมันใช่การรักษาที่ไหนอะถูกป่ะ แม่งทำให้แขนเราเจ็บปวดหนักกว่าเดิมอีก เพราะแม่งเอาเหล็กทิ่มอะโอ้โหคุณเอ้ยนะครับ และนี่ก็เป็นคร่าวๆของชุดเกราะ Berserker Armor นะครับ ไอ้ที่เราเห็นว่ากัตมันเก่งขึ้นเยอะมากๆเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็มาจากพลังของกัตเองนั่นแหละ แค่มันเป็นพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปกติกัตก็ไม่ได้จะใช้ออกมาได้ตลอดเวลาขนาดนั้น มันจะเป็นพลังที่ unlock ออกมา ในตอนที่สำคัญสำคัญเท่านั้น แต่ชุดเกราะนี้จะสามารถดึงออกมาให้มัน unlock ตลอดเวลาได้เลย นะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ คือความหมายของ Berserker Armor พลังของมันมาจากที่ไหน มันก็มาจากกัตเองนั่นแหละนะครับ แค่มันขยายขอบเขตพลังให้มันแบบ full power ตลอดเวลา แต่มันไม่มีทางที่จะล้นไปมากกว่านี้ได้ สมมุติว่าเป็นน้ำหนึ่งแก้วแล้วกันนะครับ น้ำหนึ่งแก้วเนี่ยของผมเนี่ยนะครับ ปกติแล้วคนเราจะดื่มน้ำเวลาเทน้ำเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้ถูกไหมฮะ เออ แต่เวลาพลังของคนเราจะใช้ได้ประมาณนี้อ่ะผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่พอเป็น Berserker Armor เป็นไง น้ำมันจะถูกทำให้เต็มแก้วขนาดนี้นะครับดูดเท่าไหร่แม่งก็จะเต็มแก้วคุณจะเจ็บแค่ไหนคุณจะไปทำอะไรมาแม่งก็จะเต็มแก้วอยู่ตลอดเวลา เสมือนเติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือความหมายของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามนุษย์เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์ อ่าเข้าใจไหมไม่ใช่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์แล้วจะเหนือยิ่งกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปีศาจอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเออนี่เป็นการเปรียบเทียบของผมแล้วกันนะครับอืม ต่อไปก็เป็นข้อเสียของ Berserker Armor นะครับอย่างที่บอกไปในข้อตะกี้แล้วนะครับ มันจะทำการรักษาผู้ใช้แบบหยาบๆนะครับหยาบแบบหยาบหยาบโลนเลยนะหยาบคายสุดๆเลยนะทำให้หลังจากที่ต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าผู้ใช้ไม่ตายไปสักก่อนนะครับก็จะเข้าขั้นโคม่าบาดเจ็บสาหัสต้องนอนพักเป็นแรมเดือนแรมปีกันเลยทีเดียวนะแต่ไอ้กัตเนี่ยแม่งสุดจะถึกจริงๆนะครับก็เลยอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่สู้กับกุนเบลเสร็จแล้วกันในตอนนั้นเนี่ยกัตเนี่ยได้พักฟื้นตัวอยู่นานโขเลยนะครับประมาณเป็นเดือนเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเดือนเลยนะแล้วกว่าจะถอดชุดเกราะออกมาได้เนี่ยแม่งมีแบบเหล็กทิ่มอยู่ในกระดูกเราตลอดเวลาคุณคิดดูดิ คือแบบกว่าซีเก้กว่าทุกคนอ่าอ่าอิชิโดพวกอ่าเซอร์ปิโก้เนี่ยจะช่วยกันงัดชุดเกราะออกมาจากร่างกัตได้เนี่ยเลือดแม่งพุ่งแบบโอ้โหเป็นน้ำตกอย่างนั้นเลยนะครับ ขนาดที่ว่ากัตที่ว่าถึกทนแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วเนี่ยกัตถึงขนาดสลบลงไปเลยนะครับหลังจากที่สลบตื่นขึ้นมาแล้วความเจ็บปวดก็แล่นเข้าสู่ร่างทั้งร่างกายจนเจ็บปวดถึงขนาดทนไม่ไหวสลบไปอีกรอบ วนลูปอย่างเงี้ยตื่นร้องอากสลบตื่นร้องอากสลบวนไปอย่างเงี้ย โอ้โหคุณเอ้ย <laughs> ข้อเสียแม่งแบบโหดร้ายมากนะครับ เอออันนี้ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับในของความสามารถแล้วกันนะครับส่วนของความสามารถอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือชุดเกราะเนี่ยเหมือนมันจะสามารถเอ่อเป็นร่างทรงประทับร่างของอ่าจิตใจของเราด้วยก็ได้ละมั้งนะครับอาจจะไม่รู้เฉพาะกัตหรือเปล่าอ่ะนะครับเพราะว่าในตอนที่กัตใช้ชุดเกราะ Berserker Armor เนี่ย กัตจะมีอ่าวิญญาณหมาของเขาอะนะเออเป็นเออก็คือจะมาประทับร่างเหมือนเป็นเสมือนตัวกลาง อ่าทำให้รูปร่างของมันอะเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับก็เป็นที่มาของ Berserker Armor ของกัตทำไมถึงเป็นรูปหมาป่านะครับอืมมันมาจากไอตัวปีศาจตัวนี้แหละนะที่สิงในกัตเนี่ยแหละนะครับซึ่งจริงๆแล้วปีศาจตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยยกไปพูดถึงในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับอืม โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูความสามารถของ God Hand กันบ้าง นะครับเออเอาจริงนะถ้าคุณฟังผมมาถึงจุดๆนี้นะคุณน่าจะพอเดาได้แล้วว่าอ๋อไอ้เหี้ยเออไม่ชนะหรอกอะไรเงี้ยโอเคแต่เราให้เห็นภาพชัดขึ้นกว่านั้นอีกมาดูกันบ้างดีกว่าว่า God Hand เนี่ยพลังมันขนาดไหนนะครับ God Hand เนี่ยเปรียบเสมือนกับมือของพระเจ้าจริงๆเลยนะ God Hand ตามชื่อมันเลยนะครับหัตถ์ของพระเจ้านะที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของพระองค์เองที่มา อ่าคอยดำคอยมาป่วนปั่นป่วนโลกเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้เรียกอะไร เรียกว่ามาควบคุมโลกแล้วกันนะครับ จากเอ่อมิติอื่นนะจากก้นลึกของ Astral World นะครับ พลังของ God Hand แต่ละตนเนี่ย เรายังได้เห็นในเรื่องเนี่ยน้อยมากๆ แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละตัวเนี่ยพลังมันแตกต่างกันยังไงบ้าง รู้แค่แบบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ซึ่งข้อมูลตรงนี้น้อยมากๆ น้อยจนขนาดไม่รู้เลยว่า God Hand แต่ละคนเนี่ย ความสามารถมันเหมือนกันทุกคนเลยหรือเปล่า เออ แต่แค่ไม่ใช้ไง ใช้แค่คนละอย่างหรือเปล่า หรือยังไงอะไรเงี้ยมันข้อมูลน้อยจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่บ่งบอกถึงความเก่งกาจของ God Hand ได้ดีที่สุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสัก สามสี่ เหตุการณ์แล้วกันนะครับ เอาเป็น basic basic ก่อนแล้วกัน God Hand อย่างกริฟฟิธนะครับ ในร่างที่จุติใหม่ พลังของเขาเนี่ยโกงมากๆ ก็คือดวงของมันนะครับ จะแข็งโป๊กเลยครับ แข็งแบบแข็งจริงๆอ่ะนะครับ ก็คือเอ่ออย่างเช่นตอนที่หินนะครับ ที่จะหล่นครับแคสกาอ่าหินจากถ้ำเป็นผลพวงจากการต่อสู้ของซอสกับกัตนะครับ จะหล่นลงมาทับแคสกาแต่ตัวกีฟีสเอาเหมือนผ้าคลุมบังตัวแคสกาไว้ หินแม่งหลบกีฟีสหมดเลยครับ หินที่หล่นลงมาไม่โดนกีฟีสสักก้อนนะครับ เหตุการณ์ต่อไปก็คือตอนที่กรีฟีสไปช่วยเหลืออ่าโซเนียที่อยู่ในค่าย แล้วธนูของกูชานนะครับ ยิงมานับร้อยดอก ยิงใส่กีฟีสในระยะเผาขนนะครับห้าเมตรไม่เกินนี้ ธนูแต่ละดอกไม่โดนกีฟีสเลย มันผ่านกีฟีสไปเสมือนกับเหมือนกับหนังอ่าหนังฝรั่งฮอลลีวูดเออยิงยังไงก็ไม่โดนพระเอกอะไรกันเนี่ยหรอไหม Stormtrooper ยิงยังไงก็ไม่โดนเจไดยิงยังไงก็ไม่โดนพระเอกไม่โดนลุกอะไรเงี้ยทำนองนั่นเลยฮะมันวุบมันหลบไปอย่างนี้เลย แล้วก็ค่อยไปอยู่หลังกีฟีสเออ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เห็นชัดมากๆก็คือสายลมที่มันกระโชกออกมาตอนที่กรีฟีสเผชิญหน้ากับกษัตริย์กนิสกะอาวุธปกติไม่สามารถโจมตีกนิสกะได้ แต่ว่าด้วยสายลมอันนี้นะครับ สายลมทะเลที่พัดมาแบบมหาศาลแบบโอ้โหลานโหดร้ายขนาดนี้นะครับทำให้กนิสกะเนี่ยไม่สามารถคงสภาพที่เป็นอ่าหมอกของตัวเองเอาไว้ได้นะครับ แพ้กีฟีสเลย นี่กีฟีสไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะ คือมันเป็นพลังของดวงของเขาจริงๆนะคือ God Hand มันโกงมากผมบอกแล้วนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่อีเวนท์ที่ผมอยากจะนำเสนอขนาดนั้นนะครับ มาดูดีกว่าว่าชัดๆแล้วเนี่ยสามอีเวนท์ที่ God Hand เนี่ยความเก่ง God Hand มันขนาดไหนหนึ่งเลย ตอนที่ซอสหรือนอตเฟอร์ตูซอสเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนกองซากศพของสงคราม แล้วในตอนนั้นกรีฟีสที่ไม่ได้จุติด้วยซ้ำนะในตอนนั้นเป็นแค่เหยี่ยวแห่งแสงที่มาในรูปแบบของฝันเท่านั้นนะครับ แล้วในกึ่งฝันกึ่งจริงนั้นอ่ะในเขตแดนนั้นอ่ะกรีฟีสได้ทำการตัดเขาของซอสร่างที่เป็นอสูรที่ถือได้ว่าแข็งแกร่งโคตรๆได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัดเขาไม่พอแม่ง ปาดหน้าปาดนี้ถึงนี่เลยนะครับคือแข็งแกร่งจริงๆคือซอสเนี่ยคือโคตรเก่งเลยใช่ป่ะอย่างที่เรารู้กันนะครับกัตเนี่ย ถ้าไม่ใส่ Berserker Armor ผมว่าสู้ไม่ได้หรอกถึงแม้ถึงแม้จะใส่นะก็อาจจะได้แค่สูสีนะครับแต่กรีฟีสสามารถตัดในร่างที่ยังไม่ได้จุติด้วยซ้ำนะครับในการโจมตีเพียงครั้งเดียว เออแล้วทำให้ซอสเนี่ยหลงไหลกรีฟีสนับตั้งแต่นั้นจนมาเป็นอาสมุนผู้ภักดีเนาะ สองนะครับก็คือตอนที่กานิสกะเผชิญหน้ากับกรีฟีสที่ผมบอกไปสายลมนั้นมันพัดมาจนกานิสกะ ไม่สามารถคงอยู่ในสภาพหมอกได้ และเมื่อกานิสกะได้พบกับกรีฟีส ตัวเป็นๆนะครับเขารู้ได้ทันทีเลยว่า ความเก่งกาจหรือว่าระดับของเขากับกรีฟีสเนี่ยแม่งคนละมิติกันเลยทั้งๆที่กานิสกะเนี่ยผมถือเลยนะอันนี้ผมคิดเองแล้วกันว่ากานิสกะเนี่ยผมถือเลยว่ามันเป็นสาวกที่เก่งที่สุดแล้วอะแม้แต่ซอสก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ แม้แต่นิดเดียวเลยด้วยซ้ำนะถ้าไม่มีกัตถูกไหมเออยังคิดเลยว่าความแบบระดับของมันกับกรีฟีสอะต่างกันแบบคนละมิติเลยอะไม่ใช่แบบอยู่ในโลกเดียวกันและห่างกันนะคนละมิติคือแบบ what the fuck คือมันมันช่องว่างคงจะห่างกันมากจริงๆนะครับอืม เหตุการณ์ต่อไปเหตุการณ์สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ที่สามเหตุการณ์นี่แหละที่ผมคิดว่าเป็นจุดชี้ขาดที่เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเถียงกันอีกต่อไป ในตอนที่อยู่ที่เอลฟ์เฮมกรีฟีสที่ได้คืนร่างมาแล้วจากเด็กแสงจันทร์เขาได้ทำการลักพาตัวแคสกาเพื่อพาตัวกลับไปที่อ่าฟาวโคเนียประเทศของเขา กัตในตอนนั้นที่เห็นกรีฟีสก็โมโหสุดสุดชีวิตเลยนะครับและได้ทำการใช้ Dragon Slayer ฟันไปที่กรีฟีสซึ่งตอนนั้นกัตยังสวมก็ได้สวมชุดเกราะ Berserker Armor แล้วนะนึกออกไหมแล้วการที่ Dragon Slayer ของกัตเนี่ย ที่ตอนนั้นเนี่ยตีบวกทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับเออสามารถฟาดฟันสิ่งที่มันจาก Astral World ในแอ่งลึกได้ก็ยังไม่สามารถฟันกีฟีดได้เลยนะครับทั้งที่กีฟีดมีร่างเนื้อนะสามารถถูกกัตฆ่าตายได้แล้วแต่แม้กระนั้นแล้วดาบของกัตไม่สามารถทำอะไรกีฟีดได้เลยแม้แต่เส้นขนเส้นเดียว คือมันผ่าลงมาเนี่ยคือแบบ ไม่รู้สึกถึงอะไรเลยอะนะครับเหมือนเราแบบเอาดาบไปฟันเหล็กฟันปูนอะไรงั้นอะไม่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเลยอะ คือนี่แหละคือรูปธรรมที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่ากีฟีสเนี่ยหรือว่า God Hand เนี่ยเหนือกว่ากัตแค่ไหนนะครับแล้วแม่งมีตัวอย่างเงี้ยอีกห้าอีกสี่ตัวรวมเป็นห้าตัวเนี่ยกัตมันจะชนะได้ไงถูกไหมฮะ เออถ้าไม่อัปเกรดอุปกรณ์ตอนเนี้ยไม่มีทางชนะได้เลยนะครับอืม โอเค ก็มาถึงสรุปกันแล้วนะครับอ่าก็หวังว่าวันนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพชัดเจนกันมากขึ้นนะครับว่า Berserker Armor เนี่ย มันก็ ไม่ได้ต่างอะไรจากอุปกรณ์ power up ที่แบบที่มีข้อเสียมากมายอ่ะข้อดีก็เยอะนะแต่ข้อเสียแม่งเยอะกว่าข้อดีกะนะครับแถมมันยังทำให้เราเนี่ยสามารถดึงพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราออกมาได้แต่มันก็แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ใช่สองร้อยไม่ใช่สามร้อยไม่ใช่ห้าร้อยแค่หนึ่งร้อยมนุษย์ก็ยังเป็นแค่มนุษย์อยู่ถึงแม้กัตมันจะเหนือมนุษย์จนสาวกบางตนยังถามว่ามึงใช่คนแน่เหรอก็ตามนะครับแต่ว่านั่นแหละครับ มนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์กัตก็ยังเป็นคนอยู่นึกออกไหมเออเปรียบเสมือนมดนะครับที่ได้ชุดเกราะมดก็จะเป็นชุดเกราะ power up นะก็จะเป็นมด power up มด power up ไม่มีทางสู้กับคนที่โป๊เปื่อยได้นึกออกปะ <laughs> เออหรือจะเปรียบเทียบให้ยิ่งกว่านี้ก็คือมดใส่ชุดเกราะไปปะทะกับรถถังไปปะทะกับยักษ์อะไรเงี้ยมันอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า God Hand นี่แม่งระดับโอ้โหพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้เปรียบเทียบอ่ะเออนะครับโอเค ก็ไม่เป็นการเยินเยอะนะก็คลิปของเราก็เนื้อหามีประมาณนี้ถ้าใครชื่นชอบข้อมูลของ Berserk ประมาณนี้นะครับก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้นะว่าเอออยากดูข้อมูลอันไหนต่อไปไหมอยากให้ทำเรื่องไหนต่อไปไหมและถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่ามีข้อมูลที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับเอาเท่าที่เรานึกออกละกันนะครับก็มีประมาณนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปละกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย